ฮันเตอร์ผู้มีจิตใจที่อ่อนโยนและรักสัตว์เป็นอย่างมาก ผู้ที่ครอบครองความสามารถฮาโกวาเระที่สุดแสบและซับซ้อนรวมไปถึงรับมือได้ยากเป็นอย่างมากฮันเตอร์นักล่าสัตว์และเป็นหนึ่งในทีมปราบมดของเนเทโลอีกด้วย อีกทั้งยังมีบทบาทเป็นอย่างมากในภาคคิเมราแอนนะครับใช่แล้วครับวันนี้นั้น Anidex จะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของชายที่ผ่านการต่อสู้มามากกว่า 5,000 ครั้ง อย่างตัวของนัคเคิลบายกันครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรแล้วก็ทีมงานจาก Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของฮันเตอร์ที่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีบทบาทเป็นอย่างมากในภาคคิเมราแอนอย่างตัวของนัคเคิลบายนั่นเองครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับรวมไปถึงความสามารถและความสัมพันธ์ของตัวนัคเคิลมันนั้นจะปรากฏอยู่ในคลิปนี้เนี่ยแหละครับที่เรานั้นได้พยายามรวบรวมมานะแต่เรานั้นก็ต้องขอเตือนเหมือนอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการ spoil เนื้อหาในอนิเมะ Hunter x Hunter ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในภาคคิเมราแอนนั่นเองครับถ้าหากขีดเส้นสีดำด้านล่างหมดเราจะเข้าสู่ในส่วนที่เราเปิดเผยเนื้อหากันอย่างเต็มตัวกันแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังคงจะต้องขอบอกอีกหน่อยนะครับว่าถ้าหากเนื้อหามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาไว้ณที่นี้อีกด้วยครับถ้าเพื่อนๆนั้นยอมรับเงื่อนไขต่างๆนานาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะมาดูถึงประวัติของนัคเคอร์กันแล้วนะครับเราก็จะต้องมาดูกันลักษณะพอสังเขปภายนอกของนัคเคอร์กันบ้างครับนัคเคอร์นั้นเป็นชายที่มีข้อมูลอายุส่วนสูงรวมไปถึงน้ำหนักเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่ตัวของเขานั่นเองนะครับก็จะใส่ชุดนะครับราวกับหลุดออกมาจากเรื่องโจโจ้กันเลยทีเดียวนะครับแถมตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีทรงผม legend หรือเปล่านะที่รู้สึกว่ามันเป็น legend ที่ลักษณะแปลกๆเหมือนกันอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนี้เองนะครับลักษณะภายนอกของเขาเองเนี่ยก็ดูมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากถึงแม้ว่าส่วนสูงน้ำหนักนะครับจะไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่ในอดีตเขานั้นเคยมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับในวันจบการศึกษาจากประถมศึกษานั้นตัวของนัคเคิลเคยต่อยตำรวจจนคว่ำมาแล้วครับไอเราก็นึกว่าวัยรุ่นโตมันนะเพื่อเปิดทางให้เพื่อนของเขาหลบหนีนะครับเนื่องจากเพื่อนๆของเขาน่าจะทำความผิดอะไรสักอย่างมาครับเมื่อนัคเคิลไปต่อยตำรวจแล้วตำรวจเนี่ยก็เรียกว่าได้ทำการไล่ล่านัคเคิลกันอย่างจ้าละวันกันเลยทีเดียวแหละครับตัวของนัคเคิลนั้นวิ่งเท้าเปล่าวนเวียนหนีจากการตามล่าของรถตำรวจถึง4คันและมอเตอร์ไซค์ตำรวจถึง2คันทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของนัคเคิลก็สามารถหนีรอดมาได้เรียกได้ว่าแสบกันใช่ย่อยเลยทีเดียวแหละครับไอ้เจ้านัคเคอร์คนนี้จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาครับนัคเคอร์เป็นยังไงมายังไงเนี่ยตัวเนื้อหาก็ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับจนในที่สุดแล้วเขาก็ได้มาสอบฮันเตอร์และผ่านการสอบฮันเตอร์มาได้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับกลายเป็นลูกศิษย์ของโมราอุครับจนถึงปัจจุบันนี้นัคเคอร์ก็มีประสบการณ์การต่อสู้มากถึง 5,000 ครั้งแล้วนั่นเองก็เป็นเรื่องราวอดีตเล็กๆน้อยๆที่ได้มีการเปิดเผยเข้ามาในเนื้อเรื่องของตัวนัคเคิลนั่นเองครับ
小学校卒業の日。
ซึ่งต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูบทบาทของนัคเคิลกันบ้างครับนัคเคิลนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 86 ซึ่งก็เป็นส่วนของภาคคิมราแอนกันแล้วนั่นเอง โดยที่ตัวของนัคเคิลนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในทีมนักล่ามดคิมราแอนของเนเทโลแต่ตัวของนัคเคิลและชูนั้นก็กลับไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปยัง NGL ครับเพราะเขานั้นถูกเนเทโลมองว่าอ่อนโยนเกินไปนั่นเอง แต่ตัวของเนเทโลนั้นก็ได้ตั้งเงื่อนไขให้เขาต่อสู้กับผู้ที่เป็นเจ้าของตราไม้อีกครึ่งหนึ่งให้ชนะก่อนถึงจะได้รับอนุญาตเข้าไปยัง NGL ได้นั่นเองครับและทั้งนี้เองก็ต้องเอาตาไม้อีกครึ่งหนึ่งมาให้ได้ภายใน 1 เดือน และคนที่เป็นเจ้าของตราไม้อีกครึ่งหนึ่งนั่นก็คือตัวของกอนนั่นเอง ส่วนตัวของคิรัวนั้นก็ได้ตาไม้ที่คู่กับชูดนั่นเองครับนักเคอร์นั้นด้วยความที่เขานั้นอยากจะเข้าไป NGL เป็นอย่างมาก เขาจึงพูดโทรโข่งเดินประกาศไปตามเมืองเลยแหละครับว่าใครที่เป็นเจ้าของตราไม้อีกครึ่งหนึ่งนั้น ให้มาเจอเขาที่สวนสาธารณะตอนเที่ยงคืนครับแต่เมื่อเที่ยงคืนแล้วกลับไม่มีใครมาหาเขาเลย มีแต่เพียงหมาน้อยตัวหนึ่งเท่านั้นครับที่มายืนตดแล้วก็อื้ออยู่ใกล้ๆเขานั่นเองทำให้ตัวของนักเคอร์นั้นนะครับต้องไปเก็บอึของเจ้าหมาตัวน้อยนั้น เพื่อทำให้สวนสาธารณะนั้นสะอาดนั่นเอง แม้ว่าจะมีความเป็นนักเลงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองตัวของนักเคอร์นั้นก็กลับเป็นคนที่ดูอ่อนโยนใช่ย่อยเลยนะครับในคืนถัดมานั้นตัวของนักเคอร์ก็มารอที่เดิมครับแต่คืนที่2นี้กรและคิรัวนั้นก็กลับกลายเป็นคนที่มาหาเขานักเคอร์คิดในใจนะครับว่าเขานั้นกำลังโดนเนเทโลดูถูกเพราะว่าตัวของเนเทโลนั้นได้เลือกเด็กมาเป็นผู้ท้าชิง เพื่อให้เขานั้นได้เข้าไปยัง NGL นั่นเองนักเคอร์นั้นได้ท้าทายให้พวกกรและคิรัวต่อยเขาฟรีเพื่อแสดงความห่างชั้นนั่นเองครับกรจึงได้เดินเข้าไปตั้งท่าจะใช้หมัดเป่ายิงจุบนักเคอร์นั้นที่เห็นออร่าของกรที่เข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมาก ก็กลับทำให้เขานั้นเริ่มกลัวแล้วก็สลบไปก่อนที่จะโดนหมัดของกรไปนั่นเองครับในวันต่อมานั้นตัวของนักเคอร์ก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องของกรและบอกว่าเขานั้นประเมินว่ากรต่ำไปนักเคอร์ได้ถามกรนะครับว่าระหว่างที่เขาหลับไปทำไมถึงไม่เอาตาไม้ไปครับกรก็ได้ตอบไปว่าเขานั้นอยากจะชนะนักเคอร์แบบซึ่งหน้ามากกว่า และนั่นเองนะครับมันจึงทำให้ตัวของนักเคอร์นั้นถูกใจทั้งกรและก็คิรัวครับพร้อมกับการที่เขานั้นเองบอกกรและคิรัวว่าถ้าอยากสู้เมื่อไหร่นั้นก็สามารถบอกมาได้เลย จนเวลานั้นก็ได้ผ่านไปหลายวันครับพวกคิรัวนั้นก็ได้ฝึกจนแข็งแกร่งขึ้นมา เขานั้นก็ได้ทำการเข้าไปท้าต่อสู้กับนักเคอร์อีกครั้ง โดยที่กรและคิรัวนั้นได้ทำการรุมโจมตีใส่นักเคอร์แต่มันนั้นก็กลับไม่เป็นผลครับแถมตัวของนักเคอร์นั้นยังสามารถรับมือได้อย่างสบายๆกันเลยทีเดียว จนพวกกรนั้นได้กลับไปพร้อมกับความพ่ายแพ้นั่นเอง จากนั้นแล้วเนี่ยเวลานั้นก็ได้ดำเนินล่วงเลยไปครับ จนเหลืออีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก็จะครบกำหนดแล้ว พวกกรและคิรัวนั้นก็ได้เข้าทำการต่อสู้กับนักเคอร์อีกครั้ง แต่คราวนี้กรนั้นก็ได้สู้คนเดียวครับ ในระหว่างการต่อสู้นักเคอร์ก็ได้บอกจุดอ่อนในท่าเป่ายิงชุบของกรข้อแรกเวลาที่ใช้นั้นชาร์จนานเกินไป ส่วนข้อที่ 2 ก็คือตอนชาร์จนั้นจะลดการป้องกันลง กรได้โดนนักเคอร์นั้นอัดอยู่ฝ่ายเดียวครับ การโจมตีสุดท้ายของกรนั้นเกือบจะเป็นผล แต่ออร่าของเขานั้นก็กลับหมดก่อน ตัวของกรนั้นจึงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และตัวของนักเคอร์ก็ได้รับชัยชนะไปอีกครั้งหนึ่งในการต่อสู้ครั้งถัดมานั่นเองก็จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้ตัวของนัคเคิลนั้นก็ได้ต่อสู้กับกอนพร้อมกับใช้ความสามารถฮาโกวาเระนะครับเข้าทำการต่อสู้ด้วยด้วยความสามารถนี้ก็จะประมาณว่าเมื่อโจมตีใส่ศัตรูได้นัคเคิลก็จะทำให้คู่ต่อสู้นั้นยืมออร่าและฮาโกวาเระก็จะคิดดอกเบี้ยจากปริมาณออร่าที่นัคเคิลให้ยืมไปนั่นเองครับเมื่อดอกเบี้ยนั้นมีมากกว่าขีดจำกัดของออร่าศัตรูศัตรูนั้นก็จะต้องล้มละลายและไม่สามารถใช้เนนได้เป็นเวลา 30 วันครับผลการต่อสู้นั้นก็คือกรในครั้งนี้กรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุดและเป็นฝ่ายของนัคเคิลครับที่ได้เข้าไปยัง NGL นั่นเองเมื่อนัคเคิลได้เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์การตายของราชินีมดคิเมราแอนซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเองนะครับพวกนัคเคิลก็ได้ไปสำรวจรังของคิเมราแอนจนเจอเข้ากับร่างของไข่นั่นเองครับนัคเคิลและโมราอูนั้นได้ทำการออกมาจาก NGL ไปต่อสู้กับจิโต้ครับที่หลุดออกมาจาก NGL จิโต้นั้นเร็วเป็นอย่างมากจนพวกนัคเคิลนั้นไม่สามารถโจมตีสวนได้แต่ด้วยความสามารถของโมราอุก็ทำให้ตัวของนัคเคิลนั้นโจมตีโดนจิโต้ได้สำเร็จและจิโต้นั้นก็กลับโดนฮาโกวาเระเข้าไปจิโต้นั้นรู้สึกกลัวจึงวิ่งหนีทั้งคู่ไปได้ครับต่อมาตัวของนัคเคิลก็ได้พากรไปหาร่างไร้วิญญาณของไข่ที่จับมาได้จากรังของคิเมล่าแอนที่กรนั้นเมื่อได้เห็นดังนั้นนะครับเขาก็กลับแค้นตัวของปิโตกันเข้าไปใหญ่รวมไปถึงพวกเขานั้นก็ได้รับข้อความจากเนเทโลว่าให้แบ่งเป็นทีมครับทีมละ2คนเพื่อแยกราชาออกจากองครักษ์ให้ได้โดยแผนจะเริ่มในเวลาเที่ยงคืนในอีก10วันถัดไปนั่นเองพร้อมกันนั่นเองนะครับความสามารถฮาโกวาเระที่ผนึกเนนของกรไว้ก็ครบกำหนดที่ทำให้ตัวของกรนั้นกลับมาใช้เนนได้อีกครั้งหนึ่งอีกด้วยจากนั้นตัวของนัคเคอร์นั้นก็ได้ทำความรู้จักกับเมลิโอลอนและได้ทบทวนแผนกันอีกครั้งหนึ่งโดยนัคเคอร์และเมลิโอลอนนั้นรวมไปถึงชูจะต้องทำการจัดการยูปีให้ได้นั่นเองเมื่อถึงวันที่จะต้องบุกวังของราชามดแล้วตัวของนัคเคอร์ก็ได้ไปโผล่ที่ชั้นใต้ดินตามวาร์ปที่โนนั้นได้ทำไว้นั่นเองครับด้วยการที่เขานั้นล่องหนจากความสามารถของเมลิโอลอนทำให้ตัวของนัคเคอร์นั้นโจมตีใส่ยูปีเพื่อเปิดทางให้กรนั้นขึ้นไปชั้นบนได้อีกทั้งยังติดความสามารถของฮาโกวาเระใส่ยูปีทันทีแต่นัคเคอร์นั้นก็กลัวตัวตนของยูปีเป็นอย่างมากเพราะว่าออร่าของยูปีนั้นเรียกได้ว่ามหาศาลเกินกว่าที่เขานั้นจะประเมินได้ครับแต่หลังจากนั้นตัวของนัคเคอร์ก็ได้ทำการโจมตีหลอยยูปีไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ตัวของฮาโกวาเระนั้นคิดดอกเบี้ยได้มากที่สุดเป็นการต่อสู้แบบ hit and run นะครับแบบที่เขาถนัดนั่นเองด้วยความโกรธของยูปีจึงทำให้เขานั้นระเบิดพลังออกมาจนสามารถทำลายทุกอย่างในรัศมีรอบตัวและแกล้งโจมตีแบบสุ่มไปมั่วๆนะครับเพื่อให้นัคเคอร์นั้นออกมาโจมตีเขานัคเคอร์ได้ทำการหลงกลยูปีพร้อมกับการพุ่งเข้าไปหวังจะโจมตีใส่ยูปีจนในที่สุดแล้วนั่นเองนะครับยูปีที่รออยู่นั้นก็ได้ง้างหมัดเข้าต่อยสวนเข้าไอ้ที่นัคเคอร์ในตอนนั้นเองนะครับนัคเคอร์คิดว่าตัวเองจะต้องตายแน่ๆหากโดนหมัดของยูปีครับแต่ในขณะนั้นเองนะครับเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีนั่นเองตัวของคิรัวก็ได้ใช้ Thunderbolt นะครับใส่ยูปีจนตัวของยูปีจะต้องชะงักไป นัคเคอร์จึงได้ใช้จังหวะนี้รัวหมัดใส่ยูปีอย่างต่อเนื่อง เมื่อต่อยเสร็จแล้วนั่นเองนะครับเขาก็ได้วิ่งหนีไปในทันทีโมราอูเองนะครับในจังหวะนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับการร่วมมือกันกับนัคเคอร์เพื่อถ่วงเวลาให้กับฮาโกวาเระทำงานไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วตัวของนัคเคอร์ก็ต้องยอมปลดความสามารถของฮาโกวาเระเพื่อแลกกับชีวิตของโมราอุนั่นเองครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยยูปีนั้นก็ได้รีบไปปกป้องราชาทันทีทำให้ตัวของนัคเคอร์นั้นรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดในที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเวลานั้นก็ได้ล่วงเลยผ่านมาจนตัวของ meruem นั้นได้กลับมายังวังอีกครั้งนัคเคอร์และเมลิโอลอนนั่นเองนะครับจึงถูก meruem ใช้เอ็นแสงนะครับว้าหมาพวกเขาพร้อมกับถูก meruem นั้นโจมตีจนสลบกันไปเลยทีเดียวจนในที่สุดแล้วนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็ไม่ได้มีบทกันต่อไปก็เป็นอันจบบทบาทของนัคเคิลในภาคคิเมราแอนแล้วนะครับส่วนในภาคการเลือกตั้งประธานนั่นเองตัวนัคเคอร์นั่นเองนะครับก็จะมีบทบาทในการไปคุ้มครองโรงพยาบาลที่กรรักษาอยู่เพื่อไม่ให้ตัวของอิลูมินั้นเข้ามาวุ่นวายได้นั่นเองและบทบาทของนัคเคอร์ในมังงะนั้นก็เรียกได้ว่าหายเข้ากลีบเมฆกันไปเลยทีเดียวซึ่งถ้าเกิดมีการแต่งต่อนะครับเราก็คงอาจจะได้เห็นบทบาทของเขาเพิ่มเติมกันมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ในส่วนของอนิเมะบทบาทของนัคเคอร์มีเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถของนัคเคิลกันบ้างครับนัคเคิลนั้นเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านกายภาพหรือร่างกายที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวเมื่อต่อสู้กับใครแล้วเขานั้นจะจับทางคู่ต่อสู้ได้เสมอเนื่องจากเขานั้นมีประสบการณ์ในการต่อสู้ถึง 5,000 ครั้งกันเลยทีเดียวเมื่อนัคเคิลนั้นต้องต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเขาเขานั้นมักจะใช้เทคนิค hit and run นะครับนั่นก็คือต่อยแล้วก็วิ่งหนีนั่นเองเพราะว่าเขานั้นมีความสามารถในการวิ่งหลบหนีที่ค่อนข้างดีอีกด้วยนะครับดังที่เราจะได้เห็นตอนที่เขาสู้กับยูปีนะไอ้ skill นี้มันก็อาจจะเป็น skill ที่เขาเอาใช้วิ่งหนีตำรวจนั่นแหละครับแหมเล่น GTA เยอะละสิเราอ่ะซึ่งไอ้นิสัย hit and run นี่เองครับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็เข้ากับความสามารถเนนของเขาอย่างฮาโกวาเระเป็นอย่างมากแหละครับโดยเนนของนัคเคอร์นั้นอยู่ในสายแผ่พุ่งและความสามารถฮาโกวาเระของเขาก็คือนัคเคอร์นั้นจะโจมตีใส่ศัตรูให้ได้1ครั้งเพื่อทำการเปิดใช้งานฮาโกวาเระนั่นเองศัตรูที่ถูกโจมตีนั้นจะมีตุ๊กตานางฟ้าตัวเล็กและที่หน้าผากของนางฟ้าตัวเล็กนั่นเองนะครับที่มันก็เหมือนตุ๊กตางานวัดซะเหลือเกินนะก็จะมีช่องตัวเลขปรากฏอยู่ครับศัตรูจะไม่สามารถทำลายฮาโกวาเระได้ไม่ว่าจะโจมตีรุนแรงมากแค่ไหนก็ตามครับอีกทั้งตัวของฮาโกวาเระนั้นจะติดผู้ที่โดนความสามารถนี้ไปทุกที่ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วแค่ไหนก็ตามนั่นเองครับเมื่อศัตรูโดนความสามารถนี้เข้าไปแล้วทุกครั้งที่ถูกนัคเคอร์โจมตีใส่ตัวศัตรูนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายครับแต่จะกลับเป็นการเพิ่มออร่าให้ศัตรูเป็นแท็กติกนะครับที่คล้ายๆกับการยัดเยียดให้ศัตรูนั้นยืมออร่าของเขาไปนั่นเองฮาโกวาเระนั้นก็จะทำการคิดดอกเบี้ยจากออร่าที่ตัวของนัคเคอร์นั้นให้ยืมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆครับโดยตัวของฮาโกวาเระนั้นจะคิดดอกเบี้ย 10% ของยอดเดิมในทุกๆ10 วินาทีแต่ถ้าหากตัวของนัคเคอร์นั้นโดนโจมตีกลับยอดออร่าที่ฮาโกวาเระก็จะลดลงเช่นกันครับแต่หากออร่าที่หัวของฮาโกวาเระนั้นเกินออร่าตั้งต้นของศัตรูก็จะเกิดการล้มละลายพร้อมกับฮาโกวาเระนั้นก็จะกลายร่างเป็นแมวสีม่วงและผนึกเนนของศัตรูให้อยู่ในสภาพเซตสึจนไม่สามารถใช้เนนได้เป็นระยะเวลากว่า 30 วันนั่นเองครับความสามารถนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่มีการทับซ้อนแล้วก็แอบโกงกันอยู่เบาๆอ่ะนะเพราะถ้าหากนักเคลื่อนนั้นไม่อธิบายเงื่อนไขทุกอย่างให้ศัตรูฟังศัตรูนั้นก็จะโดนโจมตีจนล้มละลายไปได้อย่างง่ายดายอย่างตอนที่ยูปีนั้นโดนความสามารถนี้เข้าไปก็จะทำให้เขานั้นมึนงงเลยครับว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันเป็นมันมายังไงนะจนในที่สุดแล้วตัวของยูปีก็รำคาญแล้วก็โกรธและระเบิดพลังออกมากันเลยทีเดียวครับก็เรียกได้ว่าออร่าของยูปีนั้นมหาศาลมากกันเลยทีเดียวถ้าเปรียบกับตอนที่ฝึกกับกรแล้วเนี่ยที่มีออร่าจำกัดแค่ 21,000 เท่านั้นแต่ตอนใช้กับยูปีฮาโกวาเรนั้นก็บอกค่าออร่าไปถึง 300,000 กว่าและไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดที่ตัวเลขเท่าไหร่อีกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับถ้าหากนักเคอร์นั้นออกห่างจากคนที่โดนฮาโกวาเรไปเกิน100 เมตรฮาโกวาเรนั้นก็จะไม่คิดดอกเบี้ยแต่ก็ยังคงจะติดตัวคนที่โดนไปตลอดนั่นเองครับความสามารถฮาโกวาเรนี้จะถูกปลดได้2ทางก็คือนักเคอร์นั้นปลดเองนะครับกับการที่นักเคอร์นั้นโดนโจมตีใส่จนคืนออร่าทั้งหมดให้กับนักเคอร์นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างแสบแล้วก็ซับซ้อนกันพอตัวกันเลยทีเดียวล่ะครับ
利息がつきます。
ต่อมานั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของนัคเคิลกับตัวละครอื่นๆกันบ้างครับนัคเคิลนั้นเป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างอ่อนโยนกับพวกสัตว์ต่างๆเป็นอย่างมากทำให้เขานั้นมักจะเป็นที่รักของพวกสุนัขอยู่เสมอครับและคนที่นัคเคิลนั้นมีปฏิสัมพันธ์มากที่สุดก็คงจะเป็นอาจารย์ของเขาอย่างโมราอุนั่นเองที่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวปรากฏออกมานะครับว่าเขาทั้งสองคนนั้นเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันมาได้อย่างไรแต่เท่าที่ดูแล้วตัวของนัคเคิลนั้นก็เป็นคนที่เคารพโมราอุเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวส่วนพวกกอและคิรัวนั่นเองในตอนแรกนัคเคิลนั้นก็กลับดูถูกพวกกอและคิรัวว่าเป็นแค่เด็กครับแต่เมื่อพวกเขานั้นได้ทำการต่อสู้กันแล้วนัคเคิลนั้นก็ได้เปลี่ยนมุมมองไปโดยที่เขานั้นคิดว่ากอและคิรัวนั้นค่อนข้างเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากที่ใช้เวลาฝึกเพียงแค่ไม่กี่วันก็สามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างสูสีสมน้ำสมเนื้อในระดับที่ตัวเองทำได้ครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีตัวของชูดนะครับที่เป็นเพื่อนคู่หูของเขาในการทำภารกิจต่างๆนัคเคิลนะค่อนข้างไว้ใจและค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวของชูดดังที่เราจะได้เห็นจากการที่ยูปีนั้นดูถูกชูดด้วยการมองชูดแค่แมลงมันก็กลับทำให้ตัวของนัคเคิลนั้นโกรธเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวและคนที่นัคเคิลนั้นพอจะมีความสัมพันธ์ด้วยก็น่าจะมีประมาณนี้กันแล้วล่ะครับ
箱割れ発動。神。
ซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับก็ได้ไม่ลับก็ได้รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ของนัคเคิลกันบ้างครับข้อแรกครับชื่อของนัคเคิลในภาษาญี่ปุ่นนั้นอ่านออกเสียงว่านาคุครับแปลว่าร้องไห้นั่นเองก็อาจจะสอดคล้องกับนิสัยของเขานะครับที่ชอบร้องไห้อยู่บ่อยๆนั่นเองข้อที่2การแต่งตัวของนัคเคิลนั้นคล้ายๆกับนักเลงในยุค 1950 ของประเทศญี่ปุ่นครับและข้อที่3ต้นแบบของตัวละครนัคเคิลนั้นมาจากคาซุมะในเรื่องคนเก่งฟ้าประทานนั่นเองครับเอาละครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของนัคเคิลบายนะครับที่ทาง Anidex นั้นได้รวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันแล้วชอบกันหรือเปล่ายังไงนะครับคอมเมนต์บอกเรากันมาไว้ได้แล้วก็ตามเคยนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยเพื่อนๆนั้นก็สามารถใส่แท็กเวลาแล้วก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลเพื่อทำให้ข้อมูลในหน้าสารบัญ Anidex โหมด Hunter x Hunter ของเรานี้สมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นและผมนั้นก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดข้อมูลบางส่วนผิดพลาดหรือทางผมเองนะครับมีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนใดๆเนี่ยก็ต้องขออภัยกันนะที่นี้ไว้ด้วยนะยังไงสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ สวัสดีครับ